สวัสดีค่ะ สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้ใหม่พามาเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ใหม่อยู่ที่พระธาตุเจดีย์นวเกตุเก้ายอด สำนักสันติธรรมสถานอุทยานสวนป่านิเวศธรรมรักษ์เฉลิมพระเกียรติ ณ บ้านเขาเตียน ตำบลวังเพิง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ การเดินทางถ้ามาจากตัวเมืองลพบุรีใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาที ปักหมุดพระธาตุเจดีย์นวเกตุเก้ายอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวใหม่แปะลิงก์ใต้คลิปไว้ให้ค่ะ จุดสังเกตทางเข้าจะอยู่ข้างๆกับวัดมะม่วงเจ็ดต้น ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านมะม่วงเจ็ดต้นค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเราก็จะเจอป้ายบ้านเขาเตียนนะคะ เดินทางต่ออีกประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ ว้าว มองเห็นยอดเจดีย์อยู่เบื้องหน้าลิบๆแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เลี้ยวขวาเข้ามา เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในก่อนนะคะ ไปสักการะหลวงพ่อโชคดีกันก่อนค่ะ ที่นี่เป็นสำนักปฏิบัติธรรม ถ้าถามทางชาวบ้านแถวนี้จะเรียกติดปากกันว่าวัดเจดีย์ค่ะ เข้ามาด้านในเป็นสวนป่า มีต้นไม้มากมาย ร่มรื่นมาก เข้ามาด้านในบริเวณนี้เป็นโรงครัว ช่วงงานกฐินหรือว่าวันสำคัญทางศาสนาก็จะมีผู้ใจบุญมาจัดตั้งโรงทานทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านค่ะ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นวิหารสำหรับประกอบศาสนกิจนะคะ สอบถามคนในบริเวณวัดทางไปนมัสการหลวงพ่อโชคดีอีกประมาณ ห้าร้อย เมตร สามารถขับรถเข้าไปได้เลย คุณแม่จะได้ไม่ต้องเดินไกลค่ะ เข้ามาถึงด้านในแล้วสามารถจอดรถไว้ตรงเชิงเขานี้ได้เลยค่ะ หลวงพ่อโชคดีหรือพระพุทธศรีมุนีมงคลโชคดี สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ บริเวณนี้มีม้านั่งสำหรับใครที่เดินเข้ามาเหนื่อยๆ นั่งพักให้ใจร่มๆก่อนไหว้พระนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วโชคดีมีชัยตามมงคลชื่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านหน้าชมเจดีย์นวเกตเก้ายอดกันค่ะ ออกมาด้านหน้าตรงนี้กำลังก่อสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิม และข้างๆกันเป็นพระสังกัจจายค่ะ ทางขึ้นเขาแบบขับรถขึ้นได้จะอยู่ทางซ้ายมือจากทางเข้าวัดค่ะ ทางขึ้นจะชันเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ขับขึ้นมาได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เจดีย์นวเกตุเก้ายอด สำนักปฏิบัติธรรม ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติ สาขาวัดดงน้อย เนื่องจากหลวงพ่อสารัน เจ้าอาวาสวัดดงน้อย ได้รับบริจาคที่ดินจากนายสุกเกษม นางสารีรัตน์ จึงทองดี สสอำนวยคังผา และผู้ใหญ่สังวานมาปาน จำนวน เก้าสิบเก้า ไร่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันที่ ห้า ธันวามหาราช ทางวัดได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นสำนักและเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยตั้งชื่อสำนักว่า สำนักสันติธรรมธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติ สาขาวัดดงน้อย ใหม่พาขึ้นไปชมด้านในเจดีย์กันค่ะ ด้านในเจดีย์จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตรงกลางค่ะ มีโคมไฟประดับและลวดลายของเสางดงามมากค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ชั้นบนกันค่ะ ภายในเจดีย์จะมีทางขึ้นและลงคนละฝั่งเพื่อไม่ต้องเดินสวนกันค่ะ ขึ้นมาในชั้นที่สองจะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังแสดงพุทธประวัติของพระพุทธเจ้าค่ะ ตรงกลางเจดีย์ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ทั้งสี่ทิศค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นที่สามกันเลยค่ะ ในชั้นที่สามนี้จิตรกรรมฝาผนังมีเนื้อหาเกี่ยวกับพุทธประวัติ กล่าวถึงพระโพธิสัตว์ ซึ่งเสวยพระชาติสุดท้ายในทศชาติเป็นพระเวสสันดร ถ้าใครที่เข้าวัดหรือฟังธรรมมาบ้างอาจจะเคยได้ยินเรื่องพระเวสสันดรชาดก ที่มีชูชกกัณหาชาลี ตามคุณแม่ขึ้นไปชั้นที่สี่กันค่ะ ในชั้นนี้เป็นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังพระมหาธาตุเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งมีความเกี่ยวข้องในพระพุทธศาสนามาช้านาน ในชั้นนี้มีจัดแสดงถ้วยไหโบราณเบี้ยหอยที่ถูกค้นพบขึ้นด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกเมื่อมองออกไปจากชั้นที่สี่ค่ะ ตรงกลางเจดีย์นะคะ ประดับด้วยพระพุทธรูปทั้งสี่ทิศทุกๆชั้นเลยค่ะ
นี่ก็สวยเนี่ยทำสีสวยเนี่ย
ที่เห็นนี้เป็นเพดานฝ้าของชั้นที่สี่นะคะ คุณแม่ชี้ให้ดูว่าสวยมากๆเลยต้องถ่ายมาให้ชมกันค่ะ เดี๋ยวใหม่พาขึ้นไปชั้นที่ห้าชั้นสุดท้ายของเจดีย์กันค่ะ ขึ้นมาที่ชั้นห้ายอดเจดีย์มีพระบรมสารีริกธาตุ ชาวพุทธเชื่อว่าพระบรมสารีริกธาตุเป็นวัตถุแทนองค์พระบรมศาสดาที่ทรงคุณค่าสูงสุดในศาสนาพุทธ จึงนิยมกระทำการบูชาองค์พระบรมสารีริกธาตุด้วยประการต่างๆ เช่น การสร้างเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระธาตุไว้สักการะ โดยเชื่อว่ามีอานิสงส์ประดุจได้ทำการบูชาแด่พระพุทธเจ้าเมื่อยังทรงพระชนม์อยู่ ตรงนี้เป็นชั้นที่ห้าชั้นสูงสุดของเจดีย์แล้วค่ะ จากตรงนี้มองออกไปวิวใกล้ๆเป็นหมู่บ้านเขาเตียน และวิวสุดสายตาของอำเภอโคกสำโรง เชื่อมต่อกับอำเภอชัยบาดาล ที่เห็นทิวเขาลิบๆนู่นเลยค่ะ ตามใหม่ลงไปด้านล่างกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูวิวรอบๆเจดีย์ ตรงนี้เป็นทางออกบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ เราสามารถออกมาเดินชมวิว แล้วก็เดินรอบๆเจดีย์ได้เลยค่ะ คลิปนี้ลาไปด้วยบรรยากาศวิวรอบเจดีย์ ตามใหม่มาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ใหม่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ป้ายหน้า บ๊ายบาย